คุณน่ะทำให้ประเทศชาติไม่มีราคา พอคุณทำให้ประเทศชาติโดยรัฐบาลอนุทินทำให้ประเทศชาติไม่มีราคาต่อให้ใครจะดาหน้ามาแก้ต่าง มันก็ไม่สามารถที่จะเอาขี้มากลบได้หรอก วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วคุณจ้องที่จะเปิด ชายแดนตามเงื่อนไขของประเทศกัมพูชาที่ฮั้วกันกับอเมริกาและประเทศมาเลเซีย ปรากฏว่าด้วยความที่อนุทินเห่อการเป็นนายกรัฐมนตรีและคิดว่าตัวเองเส้นใหญ่ชิบหาย ระวังนะเส้นที่คุณเกาะอยู่ระวังขี้กากจะเกาหัวนะระวังนะท่านนายกรัฐมนตรีอย่าอ้างมาก อย่าไปอ้างมาก อย่าไปอ้างมากระวังขี้กากจะกินหัวอย่าอ้างมาก ไปเตือนลูกชายด้วยว่าอย่าแอบอ้างมากอย่าไปยืนอยู่ในที่ที่ไม่ควรยืนระวังขี้กากจะแดกหัวเข้า อย่าไปแอบอ้างและอย่าอ้างมาก อ้างมากๆระวังขี้กากจะแดกหัว วันนี้นายกรัฐมนตรีเป็นฝ่ายการเมือง การทำงานการเมืองคือทำตามนโยบายที่ประกาศต่อรัฐสภา ไม่ควรจะไปแอบอ้างผ้าดำผ้าขาวใดๆและไม่ควรที่จะให้ลูกชายไปยืนอยู่ตรงจุดนั้นจุดนี้เพื่อให้สาธารณชนมองลงไปและบอกว่ามึงเส้นใหญ่ทั้งพ่อทั้งลูกไม่ใช่ กูเตือนแล้วนะ ดร.มัลลิกาได้เตือนแล้วนะซึ่งเสี่ยหนูรู้ดีนะว่าสิ่งที่กูเตือนเนี่ยมันเป็นความจริงนะกูเตือนแล้วนะกูได้เตือนแล้วนะ หยุด มึงหยุดมึงหยุดเรื่องขี้กากเกาหัวมึงหยุดเดี๋ยวนี้กูเตือนแล้วนะกูเตือนแล้วนะ เอาคลิปนี้ดูดแล้วส่งไปให้กับเสี่ยหนู ดูดแล้วส่งไปให้กับนายกรัฐมนตรีซึ่งเขาจะรู้ดีว่าสิ่งที่กูเตือนเนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไรและกูเตือนเนี่ยเป็นความปรารถนาดีอย่างไร แล้วลูกชายคุณเนี่ยยิ่งกะโหลกกะลาอยู่ไม่รู้สี่ไม่รู้แปดไม่รู้สระแอดอันใดมึงไปเตือนลูกชายมึงด้วยมึงจงยืนอยู่ในที่ที่ควรยืนอย่าเสือก โอเคนะ ฉันได้เตือนแล้วนะ กูเตือนแล้วนะ กูเตือนมึงแล้วนะ อย่าแอบอ้างนะ อ่ะ วันนี้รัฐบาลต้องปกป้องอะไรปกป้องประเทศชาติต้องปกป้องอะไรปกป้องผลประโยชน์ประเทศชาติปกป้องอะไรปกป้องความรู้สึกของประชาชน การที่เราไปเซ็น Mou แล้วการที่เรามีเมียไปเสือกในทุกกิจการของผัวเนี่ย ไม่สามารถที่จะกลบได้ด้วยการเอาเมียไปโชว์ที่เกาหลีแล้วก็มีซีรีส์หน้าตานางเอกซีรีส์ออกมาจือลือจือกือจือกือจือกือเสร็จแล้วก็มีการทำประชาสัมพันธ์เปิดแคมเปญออกมาว่าประเทศเกาหลีนี่ชอบเมียนายกรัฐมนตรีมากหน้าตาเหมือนกับนางเอกซีรีส์เกาหลีอันนี้กบขี้ที่มึงทำไม่ได้หรอก ความสวยของเมียความหน้าตานางเอกซีรีส์เกาหลีของหน้าตาเมียเนี่ยกบขี้ที่ทำไปไม่ได้หรอก โอเคเนาะตามนั้นล่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นการที่โฆษกรัฐบาลออกมาพูดว่าใช้กำลังยึดคืนปราสาทตาควายไม่ได้มึงอะ ยึดคืนไม่ได้แต่ทหารยึดคืนได้เว้ยเฮ้ย มึงเป็นนักการเมือง อย่าว่าแต่ว่าปราสาทตาควายมึงจะยึดคืนได้ไม่ได้ มึงไม่ต้องมานั่งตัดสินใจรัฐธรรมนูญกำหนดให้ทหารรักษาอธิปไตยแล้วถ้าเกิดอธิปไตยมันเสียไปมึงคิดว่าจะนั่งมองเหรอให้ทหารนั่งมองเหรอ แม่ทัพนายกองอลังตองแต่งคนไหนนั่งมองที่แผ่นดินสูญเสียไปมึงก็ไม่ควรจะเป็นแม่ทัพนายกองอลังตองแต่งอีกต่อไป นายกรัฐมนตรีที่ปล่อยให้แม่ทัพนายกองยืนมองแผ่นดินที่สูญเสียแล้วบอกว่าเรายึดคืนไม่ได้ เปลี่ยนรัฐบาลค่ะแผ่นดินเราไม่มีให้เปลี่ยนแต่เราเปลี่ยนรัฐบาลได้เราเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีได้เราเปลี่ยนโฆษกรัฐบาลได้เราเปลี่ยนคณะรัฐบาลได้แต่เราไม่มีแผ่นดินให้เปลี่ยน get ไม่ get คะ get ไม่ get คะ แผ่นดินเราหาใหม่ไม่ได้ แต่รัฐบาลและนายกรัฐมนตรีเราหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ โอเคนะคะ จำใส่กะโหลกหนาไว้ด้วยค่ะพนะท่านทุกคน โอเคนะคะ และ พลเมืองทุกคนทหารทุกคน แม่ทัพทุกนาย มีหน้าที่ทำตามรัฐธรรมนูญ เพราะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ กฎหมายสูงสุดของประเทศคือรัฐธรรมนูญแห่งประเทศไทย รัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดนั้นระบุเอาไว้ว่าทหารมีหน้าที่ในการรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติอธิปไตยคือแว่นแคว้นแผ่นดินเสียไปนิดนึงไม่ได้ถ้าคุณเป็นทหารและปกป้องแผ่นดินไม่ได้ คุณจะต้องโดนมาตรา157 ละเว้น ในการปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยและแผ่นดิน ทหารมีหน้าที่ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ชาติคือแผ่นดินและประชาชนศาสนาคือหลากหลายทางวัฒนธรรมและความเชื่อ สถาบันพระมหากษัตริย์คือความมั่นคงของชาติ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีสถาบันและประชาชนอยู่รวมในนั้นหมดแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดรักษาไม่ได้อย่าเป็นแม่ทัพนายกองลาออกไป ถ้ารักษาแว่นแคว้นแผ่นดินไม่ได้กรุณาอย่าเป็นแม่ทัพนายกองอลองตองแต่งจงลาออกไปไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพบกแม่ทัพเรือแม่ทัพอากาศจงลาออกไปซะเกษียณจงเกษียณไปซะ จงลาออกไปซะแล้วปล่อยให้คนอื่นเขาขึ้นมากินตำแหน่งแล้วเดี๋ยวเขาจะปฏิบัติเอง